สวัสดีครับ ผมประสิทธิ์นะครับที่ปรึกษาการขายฟอร์ดสาขาพระประแดงนะครับและอยู่กับผมในช่องโปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มนะครับ วันนี้ผมอยู่กับรุ่น สี่ ประตูสปอร์ตนะครับ ยกสูงเกียร์ออโต้ ราคาคันนี้เนี่ยจะอยู่ที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทนะครับ ตอนนี้มีจัดโปรโมชั่นค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมนะครับว่าด้วยรุ่นสปอร์ตเนี่ยออปชั่นมีอะไรบ้างแล้วก็น่าสนใจแค่ไหน พร้อมแล้วเราไปชมกันครับ ครับสำหรับรุ่นนี้จะเป็นรุ่นกระบะสี่ประตูสปอร์ตนะครับ เป็นรุ่นกระบะสี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองพัน ซีซี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร พร้อมเกียร์อัตโนมัติถึง หก สปีด ด้านหน้ามีการตกแต่งดีไซน์กระจังหน้าใหม่นะครับ เป็น เส้นคาดสีเทากาไฟนะครับ พร้อมกับตัวกันชนด้านหน้ารูปตัว ยู นะครับ มาพร้อมกับไฟหน้าที่จะเป็น Multi แอล อี ดี แล้วนะครับ พร้อม Daytime Running Light เป็นรูปไฟตัว C สีขาวนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะครับ สำหรับด้านล่างนะครับ มีการติดตั้งตัวไฟตัดหมอกหน้านะครับ ที่จะเป็นเลนส์แบบลูกแก้วนะครับ โปรเจคเตอร์ ติดตั้งจากโรงงานเลยนะครับ สำหรับด้านข้างนะครับ ก็มาพร้อมกับล้อแม็กขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ ลายปัดเงานะครับ หกก้านคู่ ขนาดยาง สองห้าห้า หกสิบห้า อาร์ สิบแปด นะครับ ระบบความปลอดภัยก็จะมาพร้อมกับหน้าดิสหลังดัมนะครับ มาพร้อมกับระบบ เอ บี เอส ระบบ อี บี ดี ระบบกระจายแรงเบรกนะครับ แล้วก็มีทั้งระบบรักษาเสถียรภาพการทรงตัวด้วย สำหรับด้านข้างนะครับ ก็มีแก้มบังโคลนนะครับ ระบุคำว่าเทอร์โบนะครับ พร้อมกระจกหูช้างที่จะเป็นสีเทากาไฟเช่นเดียวกันนะครับ มีระบบปรับพับไฟฟ้านะครับ แล้วก็ปรับมุมมองไฟฟ้าด้วย มาพร้อมไฟเลี้ยวด้านข้าง มือเปิดประตูสีกาไฟนะครับ พร้อมระบบ smart key นะครับ ก็คือเราสามารถล้วงเปิดประตูได้เลยนะครับ หรือว่ากด touchpad เพื่อเป็นการล็อกประตูได้นะครับ มันจะมีตัวเซ็นเซอร์คู่หน้าให้นะครับ ขอแค่มีกุญแจอยู่ข้างกับตัวรถเนี่ยภายในรัศมีหนึ่งเมตรก็สามารถเปิดประตูได้เลย มาพร้อมบันไดข้างนะครับ เนื่องจากรถทรงสูงมีบันไดข้างจากโรงงานมาอยู่แล้วนะครับ พร้อมร่องระบายน้ำนะครับ มีขนาดใหญ่นะครับ กันลื่นด้วย เหยียบได้เต็มฝ่าเท้านะครับ ท้ายกระบะนะครับ จะมีเส้นขอบกระบะ นะครับ มาพร้อมจากโรงงานเลยนะครับ และมี บันไดนะครับสำหรับขึ้นหยิบสัมภาระจากท้ายรถด้วยนะครับ ทั้งซ้ายและขวามีมาให้หมดนะครับ สำหรับด้านท้ายนะครับ ได้ไฟท้าย แอล อี ดี แล้วนะครับ พร้อมกันชนท้ายจากโรงงานนะครับ สี เทากาไฟเช่นเดียวกันนะครับ ตัวฝาท้ายก็ดีไซน์ใหม่มีไฟเบรกดวงที่สามนะครับ เป็น แอล อี ดี ซึ่งเห็นได้ชัดนะฮะจากระยะไกลด้วยนะครับ แล้วก็เพิ่มความหรูหราด้วย โลโก้มีซ่อนกล้องมองหลังให้นะครับ ภาพจะไปปรากฏที่จอกลางนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันครับ ครับสำหรับภายในนะครับ คันนี้ก็จะเป็นภายในเป็นเบาะหนังแล้วนะครับ ทรง bucket seat อกกระชับนะครับ แล้วก็มีสกรีนคำว่าสปอร์ตที่ตัวเบาะด้วยนะครับ เพิ่มความเป็นเอกลักษณ์ให้กับตัวเบาะแล้วก็เป็นเอกลักษณ์เฉพาะรุ่นสปอร์ตด้วย สำหรับที่คอนโซลนะครับ ก็จะได้พวงมาลัยไฟฟ้านะครับ พร้อม multifunction ที่พวงมาลัยครบครันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง cruise control นะครับ multifunction เรื่องเครื่องเสียงนะครับ พวงมาลัยมีหุ้มหนังให้ด้วยนะครับ ปรับสูงต่ำใกล้ไกลด้วย มี push start พร้อมแล้วนะครับ หน้าจอเรือนไมล์เป็นหน้าจอสีนะครับ ขนาด แปด นิ้วนะครับ เมนูภาษาไทย จอกลางเป็นจอสีเช่นเดียวกันนะครับ ทัชสกรีนขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะครับ รองรับเมนูภาษาไทยเช่นเดียวกันนะครับ เชื่อมต่อพวกแอปพลิเคชัน Ford Plus Android Auto Apple CarPlay ได้หมดนะครับ ด้านล่าง Air Auto นะครับ แยกอิสระซ้ายขวานะครับ ด้านล่างมีตัวอ่า Wireless Charge ให้นะครับ แล้วก็ ยู เอส บี ยู เอส บี ซี พร้อมนะครับ เกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะครับ มีปุ่ม ปรับโหมดการขับขี่ได้ถึง หก โหมดนะครับ พร้อมระบบ traction control นะครับ แล้วก็ อี เอส พี นะฮะรักษาสมดุลของตัวรถนะครับ ป้องกันการ พลิกคว่ำด้วยนะครับสำหรับคันนี้ ครับสำหรับที่นั่งตอนสองนะครับ ก็สูงโปร่งไม่อึดอัดนะครับ แล้วก็มีแอร์ปรับอากาศให้นะครับ มีช่องชาร์จไฟ สิบสอง โวลต์ด้านล่างให้ด้วยนะครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับกับรุ่นกระบะ สี่ ประตูยกสูงเกียร์ออโต้รุ่นสปอร์ตนะครับ กับโปรโมชั่นที่ พิเศษมากมายนะตอนนี้ แล้วก็ฟังก์ชันที่ให้มากับตัวรถค่อนข้างครบครันนะครับสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนสนใจโทรสอบถามรายละเอียดกับผมได้เลยนะครับ ผมประสิทธิ์โปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มครับ ศูนย์ เก้า เก้า หก สอง หก ห้า สอง หก สอง หรือจะเป็น ไอ ดี ไลน์ นะครับ P R A S I T ศูนย์ เก้า เก้า หก สอง หก ห้า สอง หก สอง ช่องทาง YouTube นะครับโปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มครับ ก็โทรมาสอบถามเรื่องรายละเอียดแคมเปญโทรมาสอบถามเรื่องรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะครับ ผมมีบริการจัดไฟแนนซ์และส่งรถถึงบ้านฟรีด้วยครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปหน้ามีรุ่นไหนที่จะนำมาแนะนำหรือว่าแคมเปญไหนเด็ดๆโดนๆผมจะนำมาแนะนำให้เรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ